ขอบคุณหลายๆเด้อ 2 ล้านหัวใจพี่น้อง บ้านนี้อยู่ซื่อกะเด้งออก เฮ็ดอยู่นี่ บ่ทันได้ลาพี่ลาน้อง บ้านป้าดวงสองแม่ อยู่ซื่อกะเด้งหนีเสยเลยพะนะพี่น้อง จักเป็นแนวใด อยู่ซื่อกะเด้งหนีเสยเลย มาตั้งแต่บ่ได้ลาเขาเจ้า มีคนโทรเข้าแล้วมันได้เด้งหนี โทรเข้าก็เด้งหนีปั๊บเลย เอาคืนก็บ่ได้แล้วบัดนี้ ขอบคุณที่ให้เกียรติรับชม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ บ่ทันได้กินข้าวแลงแกงงายอยู่ จักสิได้กินหยัง หมู่เจ้าได้กินข้าวกับหยังล่ะ สาวน้อย <laughs> ยังบ่ทันได้กินข้าวกับหยัง จักสิหาหยังมากินดี แต่ว่ามีบักหุ่งอยู่ในตู้อยู่ดอก หมู่เขาเอามาให้ บักหุ่งเหิม เขาเอาบักหุ่งเหิมมาให้มื้อนั้นก็ เขามาให้สามหน่วย บัดนี้แม่บ้านทางพุ้นมา สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจ Channel ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้เขาก็เลยมาเฮ็ดทำความสะอาดให้ เขาเอาแม่บ้านมา ก็เลยเอาบักหุ่งให้เขา เขาแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ ก็เลยให้เขาเอาไปตำ คนอุบลคือกันน่ะ มาใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ มาใหม่ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ฝากบ้านคุณเตือนใจ Channel แหน่เด้อ เพิ่นมาใหม่พี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่ทันรู้จักกันก็ไปจับมือเพิ่นเด้อ เพิ่นมาใหม่ ใส่กุญแจให้กัน เขาเจ้ามาป่วนช่องพี่น้องเอ้ย ใส่กุญแจแล้วเขาเจ้ามาป่วนช่อง เขาเจ้าไป ผู้ใดเข้ามาก็ไปบล็อกเขาเบิด ไปอันนั้นเขาเบิด ไปอันนั้นเขาเบิด บัดนี้ก็เลยไปถอดกุญแจหลังบ้านออก ไปถอดกุญแจหลังบ้านออก ไปเบิ่งว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดว่าซั่นดอก แต่ว่าก็บ่ประจานเขาเจ้าดอก เขาเจ้าเฮ็ดก็ตามใจเขาเจ้าล่ะ แต่ว่าเฮาบ่ใส่กุญแจให้คน ย้านเพิ่นมาเฮ็ดอีก ย้านเพิ่นนึกสนุก ย้านเพิ่นมาเฮ็ดเฮาอีก เขาเจ้าละปลอมหน้าเป็นนั่นผู้นั้นผู้นี้มาใส่เฮาเบิดแหม เขาเจ้าละเล่นซ่อนแอบว่าซั่น เจ้าถือเป็นการสนุกแหม เฮาละเกรงใจผู้เพิ่นมา เข้ามาให้กำลังใจเฮา เขาเจ้าละมาเล่นซ่อนแอบไปซุคนซุคน ผู้ใดเข้ามาก็ซ่อนแอบเขาเบิด ก็เลยบ่ใส่กุญแจให้เลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ สาวน้อยบ้านนา คุณเตือนใจ Channel สวัสดีจ้า คุณสาวน้อยบ้านนา ทักทายเจ้าเด้อค่ะเด้อ มาบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่ก็เลยโดนนำกัน ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 4 ล้านดวงใจ สาวดาสวัสดีค่ะ คุณเตือนใจก็สวัสดีสาวดาเด้อ สาวดา สาวดาน้ำท่วมบ้านลาวปอดปอดอยู่ยังวะ บ่แม่นลาวไปแล้วติ น้ำท่วมบ้าน น้ำท่วมฟ้า ปลาสิเล่ากินดาว ชาวเมืองเฮาสิเล่าตายเบิดเกลี้ยง <laughs> หมอลำเพิ่นว่า ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย <laughs> หมอลำเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ <laughs> ได้นำหมอลำ จำได้อยู่คำเดียวนี่ <laughs> ตั้งแต่ไปฟังหมอลำ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อย <laughs> ฟังหมอลำเขาเจ้าลำ น้ำท่วมฟ้า ปลาสิเล่ากินดาว ชาวเมืองเฮาสิเล่าตายเบิดเกลี้ยง <laughs> หมอลำเพิ่นว่า <laughs> ได้นำหมอลำเพิ่น